ตัวเมืองสงขลา มีย่านเก่าแก่สามสาย คือ ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม หรือที่เรียกว่า ย่านชุมชนบ้านบน ความน่าสนใจของชุมชนนี้คือ วิถีชีวิตที่มีความหลากหลาย ความแตกต่างทางอัตลักษณ์และวัฒนธรรม ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันมาช้านาน สามศาสนา มี พุทธ มุสลิม และจีน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยไม่มีความขัดแย้งกัน พวกเขาใช้หลักในการอยู่ร่วมกันอย่างไร
ก็สามัคคีกันก็อย่างเงี้ยก็ ก็ทำกิจกรรมรวมกันทำบุญรวมกันก็ มีติดต่อไปมาหาสู่กันก็ ก็ความรู้สึกคือผมก็อยู่ที่นี่ไงความรู้สึกว่าคนในมุสลิมนี่มุสลิมนี่ก็เหมือนกับญาติกันทั้งหมดเลยไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
เป็นคนที่นี่ตั้ง
ทั้งๆที่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่สายเลือดด้วยกันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นญาติกัน
ค่ะ อืม
ไปมาหาสู่กันตลอดอะไรเงี้ย
อืม
มีกิจกรรมอะไรก็ทำรวมกันถ้าเขาว่างก็เราก็เชิญเขามาถ้าเขาเราว่างเราก็ไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
เต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอศครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่
ก็เข้าใจกันน่ะเนาะ
แล้วเวลามี
เออเราอย่าเอาเปรียบกันมันก็ไม่มีอะไรคนเรามันอย่าเอาเปรียบกันถูกไหมถ้าเอาเปรียบกันเราก็ไม่ชอบแล้วถูกไหมเออต่างกันอย่าเอาเปรียบกันถูกไหม
แสดงว่าเรา คือความเอาเปรียบ
เออใช่
เป็น เป็นยึดหลักในใจของแต่ละคนในชุมชนที่นี่
ใช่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 ถ้าไปเอาเปรียบกันนะเนาะไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็เหมือนกันใครมาเอาเปรียบเราเราก็ไม่ชอบถูกไหมเออ
แล้ว
ก็ชอบนะเวลาเวลาเวลานั่นนี่อัลลอฮ์ฉันว่าอะไรอะจะพูดอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ใช่ไหม เอออัลลอฮ์ดีมากๆเขาชอบเพราะอะไรก่อน เวลาที่เวลามามาตรงนี้เวลาเขา เวลาอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเวลาเขาเขา
มีงานมีงาน
ไม่ เวลาเขาถือบวชอ่ะ
อ่า
เวลาเขาถือบวชอ่ะ
ลา
อ่าก็พอเขาซื้อของมาให้เขานะ แล้วคนข้างข้างข้างเขาอ่ะทำไมอ่ะป้า มาพรเป็นศาสนาอะไรบอกเป็นศาสนาอะไรที่มาพรชอบ
ในสามศาสนาและสามวัฒนธรรมของคนในชุมชนบ้านบนเมืองสงขลานั้น เขาใช้หลักปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ อยู่ด้วยกันเหมือนญาติพี่น้อง ถึงแม้จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน มีการช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนในด้านต่างๆ มีความเข้าใจกันและไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขได้อย่างยั่งยืน